สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ไปพบกับเรื่องราวที่ทำให้ตื่นตระหนกและตกใจหวาดเสียวสุดๆพี่น้องก็เลยไปถ่ายทำคลิปมาให้พี่น้องได้ชมกัน สำหรับเรื่องราวเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่รถยนต์กับรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกัน บริเวณหน้าหมวดการทางอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรื่องนี้เป็น ข่าวเรื่องราวเหตุการณ์อุบัติเหตุทางถนน
เราวิ่งมาทางนี้
ครับเลนกลาง
ครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุอ่ะ
ครับ
เขาไม่ได้มองข้างหลังเขาเลี้ยวตัดผมไปเลยไปชน
ครับ
ตัวข้างผมเลยอ่ะ
อ๋อครับเขาโฉบจากเลนซ้ายเพื่อไปยูเทิร์น
ครับ ถ้าไปยูเทิร์นเนี้ย
อ๋อของพี่นี่อยู่เลนกลางเนาะ
พอไปยูเทิร์นเนี้ย ครับผมเลนกลาง
อ๋อครับผมรถเสียหายเยอะไหมพี่
ยางระเบิดข้างก็ บุบเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อครับ นะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณหมวดการทางอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนกับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขณะนี้กู้ภัยนะครับของสมาคมเณรแก้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ มันเป็นยังไงพี่
โอ้ก็แกตัดมาตัดมาเงียบ
อ๋อเขาออกมาจากทางซ้าย
ตัดเลย
อ๋
คันนู้นวิ่งขวามา
อเพื่อมายูเทิร์นใช่ไหม
เนี่ยวิ่งมากับลุงเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
วิ่งตัดหน้าผมเลย